สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับราชาบอดินครับดำยุคเก้าสิบฟูโซมิซูบิชิ โอ้นี่ก็มิซูครับโอ้มิซูหมดเลยสามคันนี่ มีพี่หลงแล้วก็หัวปลาดุกครับ ฟูโซ ตัวนี้น่าจะสองสี่ ยุคเก้าสิบกับยุคปัจจุบันนะ แคทโกเบฮิตาชิครับ สองคันจอดน่าจะเชื้อเพลิงน่าจะหมดเอา มาดูสามสองศูนย์ จี ซี น้อง จี ซี นะ เอ คันนี้ อ่า ออกคลิปบ่อยนะน้องออกคลิปบ่อยหรือว่าวิดีโอออกบ่อย คนขับจัดจ้านมาก สามสองศูนย์ จี ซี ยี่สิบตันครับ จริงน้ำหนักเขาในยี่สิบตันกับ ประมาณนี้ยี่สิบตันนะพี่น้อง รุ่นนี้ จี ซี ทำมาเพื่อ งานก่อสร้างครับงานทั่วไปไม่เหมาะกับงานเจาะแข็งนะ แต่ก็สบายมากครับ หนึ่งคิวสำหรับ bucket ของเขา เครื่องยนต์สี่สูบนะครับแต่ว่าบุ้งกีใหญ่ สี่สูบเทอร์โบความมันเร็วอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ อ่า Cat สี่ สี่จุดสี่เทอร์โบเดียวอะเทอร์โบเดียวโบเดียวนั่นเนี่ย โบเดียวก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าพลังม้าครับวัดรอบเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที อ่า อ่าเป็นเป็น ตระกูล Next Gen นะตัวนี้ครับนะ บั้นท้ายจะใหญ่ ถังเชื้อเพลิงพลาสติก แล้วก็เครื่องยนต์นั้น ขับเคลื่อนไม่มีพัดลมต้องใช้พัดลมไฟฟ้าห้าตัวในการระบายความร้อนเกี่ยวกับหม้อน้ำหรือว่าแอร์ แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ไฮดรอลิกนี่ครับนะ ใช้พัดลมห้าตัวนั้นเครื่องยนต์จะประหยัด ส่วน ช่วงล่างครับไบแท็กเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตร roller เจ็ดตัว carrier สองกาดข้างละตัว นี่ชั่วโมงชั่วโมงบินยังไม่สูงมีความเร็วสูงครับโดยเฉพาะคนขับทีมงานครูติ๋มเนี่ยแก แกจัดเต็มจัดเต็มจริงๆไหมน้อง กล้องหลังครับมีกล้องหลังนะสำหรับบั้นท้ายใหญ่นี่ เออบนสีมาว่าเอาวะนี่ อ่ะ จ้วงเข้าไปครับ ถ่ายข้างบนและถ่ายข้างล่างดูบ้างเป็นยังไง ใช้เวลาประมาณสามนาทีครับ โอ้สุดอีหลี ฟุโซ่ครับมิซูบิชิ สบายสบายครับนี่ไปเรื่อยๆเราแรงอยู่แล้วแต่ว่า จะต้องขับขับไม่เร็วมากเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับมันจะ มีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงอาจจะไม่คุ้มเอาพี่หลง เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส สิบ speed เป็น หก ดี สิบหก หก ดี สิบห้า หก ดี สิบหก แล้วนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกโบ ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่ โอ้จิฟฟี่ครับโอ้สมบูรณ์แบบพุ่ง อ่ะไปทางโน้นครับ เราไปดูแคท ก็ นี่ครับยุคเก้าสิบนะพี่น้องอายุราวสามสิบ ปีนะ สามสิบกว่านะครับสี่สิบบ้างนี่ รถดำ ฟันแหลมนะหนึ่งคิว ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับแบรนด์ ยู เอส เอ มีปัญหาใหญ่ เพราะว่า โอ้ ตกใจหมดครับ ทักทายครับทักทาย ดูกันใกล้ๆเลยพี่น้อง ชาติเป็นทรัพย์ก็จะรีวิวให้น้องได้ชมกัน หารถขุดทุกรุ่น ให้สะใจครับนะ เออ นี่หนึ่งคิวก็ ก็ถือว่าโอเคครับนะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าพลังม้า เออมีเสียงครางคือกันได้เนี่ย แรงม้าไม่เยอะครับแต่ว่าพลังเหลือเฟือ ปั๊มแคท เมื่อกี้ไม่มีหลวมเลยกิ๊กมากครับ เออ สังเกตที่บุงกีครับนี่หนึ่งคิวพี่น้อง สำหรับสามสองศูนย์ จี ซี โอ้ ยืนใกล้ๆเลยนะ จริงก็ห่างอยู่พี่น้องห่างอยู่ ว้า ดินดานนะดินดานนะครับ เอาสัญญาณออกตัว ลงครับ มิซูบิชิ ยำยุคเก้าสิบยัง เปรี้ยครับ ไปแล้วน้องหนีฝนแล้ว ลงครับพี่หลง ยำยุคเก้าสิบเชิญหลงโฆษณาครับสมัยก่อน <laughs> อ่าเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนพี่น้อง โอ้ memory จะเต็มแล้ว ยังรอนะเนี่ย อ๋อ ช่วงนี้ได้ดูแคทกันบ่อยแน่พี่น้อง จัดจ้านในย่านนี้ครับ โอ้ เจอตับม้าด้วยนะ ออกสีม่วงเลย เออ แม่ ถ้าแกยกไอ้ ปุงกีรถ อ่า รถตักนะพี่น้องใส่ได้แกใส่แล้วเนี่ย แกจัดหนักจริงครับ เออ สู้ดีครับ ร้อยสี่สิบห้าพลังม้า รอบเครื่องหนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบรอบต่อนาที โอ้ มีเสียงจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีดตัวใหญ่ซะด้วย อ๋อ คุณทีมงานครูติมนะครับ ขับได้สะใจมากครับ สองคันเนี่ย ไม่มีสองคันนี่โอ้แคทงานออกดีมากถ้าขับอย่างนี้ครับ ถามว่ามีปัญหาไม่มีครับนะเพราะว่าเขาทำงานเป็นระบบอยู่แล้ว ถามว่ารถช้ำไม่ช้ำครับนะ โอ้ นี่ฟันก็ ซื้อแถวบุรีรัมย์พี่น้อง อนุศาสตร์จัดให้ครับสี่ละห้าร้อย ชุบแข็งอย่างดีครับอ้าว ตัวฟอร์ดอันนี้ ไม่รีบออกไปพี่หลงเร็ว เอาไป เพื่อน กันหมดครับงานนี้ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง memory จะเต็มแล้วครับ จบด้วยสามสองศูนย์ จี ซี จัดหนักจัดเต็มครับ สนใจก็ศึกษาได้ สอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่า ถ้าท่านถนัดด้านไหนก็ทำนะพี่น้อง คิดคิดก่อนคิดก่อนทำนะครับ วางแผนดีๆธุรกิจ นะครับ หรือว่า อาชีพนะแต่เป็นอาชีพนะ อาชีพคนขับรถขุดก็ไม่ธรรมดานะ ก็เลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกัน ค่าตัวนี่ประมาณสองหมื่นนะขั้นต่ำ หมื่นห้าถึง โอ้สี่ห้าหมื่นก็มีพี่น้องนะครับแล้วแต่ ประสบการณ์แล้วก็ แล้วแต่ภาคแล้วแต่พื้นที่ด้วยครับนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ